ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะป้าต๋อยคนมีเซ้นก็ได้มาอยู่ที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มากลางวันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เดินทางมากับทางช่องน้องน้ำ Channel แล้วก็พี่ปู่เนาะค่ะเนาะ ก็มานำกันสามคนเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ โอ้ย ด้านหลังนี่ก็เป็นสระน้ำ เป็นหนองน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ส่องด้านนี้ก็แสงมันสะท้อนเนาะค่ะเนาะ ก็มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอโชคลาภกับศาลปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะ พุ้นพี่ปู่เพิ่นทำความสะอาด ท่านผู้ชมเอ้ย จะแม่นได้คนมาทำความสะอาดดีค่ะ มาฮอดศาลแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่ย่างใส่เลย หม่องใดมีไม้กวาดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นคนสะอาดเนาะค่ะ มักทำความสะอาดตามนี่ล่ะ บ่ว่าเฮือนซานบ้านซองเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นคนรักสวยรักงามนำ กะฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าต๋อยคนมีเซ้น มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแลคนเดิม บ่ว่าสิเป็นบ่าวแพ็ค Channel น้องน้ำ Channel เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย กดให้กำลังใจนำแหน่เด้อค่ะ กะขอบพระคุณทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ สำหรับยอดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานเนาะค่ะเนาะ กะแต่ว่ามื้อนี้ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ลมเย็นเย็นเนาะค่ะ ลมเย็นสบาย บรรยากาศชิลๆ สบายๆ มาขอโชคขอลาภตามศาลนี่ บ่ต้องห่วงเลยค่ะท่านผู้ชม ยุงก็บ่มี ถ้าบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะ เป็นคือจั่งลมๆ สิเบิดฟ้าเบิดฝนล่ะค่ะท่านผู้ชม ใกล้สิออกพรรษาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันเบิดฝนเนาะค่ะ กะมื้อสองมื้อนี่ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ เขาว่าพายุเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ดีนะ มื้อนี้เป็นแดดแอมแซม เป็นลมสบายๆ ฝนบ่ตก ก็เลยชวนกันมาถ่าย คลิปเนาะค่ะเนาะมาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีตาไฟ เป็นงวดของวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้เนาะค่ะ กะขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านโชคดี ไปกับศาล ปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปพ้อกับทีมงานกัน นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ด้านหน้านี่ก็เป็นสระน้ำเนาะค่ะสระน้ำถ้าเกิดมายามมื้อเช้าช่วงสายๆจักหน่อยนี่ ดอกบัวแดงก็สิบานเนาะค่ะเนาะนี่บัวแดงก็มี บริเวณสระน้ำแต่พอมันบรรยากาศดีลมต่อค่ะหน้าร้อนก็บ่ร้อนเด้ค่ะท่านผู้ชมลมเย็นสบายเลยเพราะว่าหน้าศาลปู่นี่อยู่ติดกับหนองน้ำสระน้ำเนาะค่ะเย็นสบาย พุ่นเนาะค่ะเพิ่นกวาดทำความสะอาดแล้ว ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ฤาษีตาไฟลูกหลานมาฮอดมาถึงมาขอกินขี้กินเหยี่ยวมาขอเพิ่งบุญบารมีของปู่ฤาษีตาไฟกะ ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภเพื่อไปฝาก FC ทางบ้านให้เพิ่นได้หลุดพ้นให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภไปกับปู่ ค่ะสำหรับท่านใด FC ท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้ร่ำๆรวยๆให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ กับปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีตาไฟนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซีหรือว่าตามจุดต่างๆเนาะค่ะเลขยักษ์ใหญ่ แต่ว่าปู่ฤาษีตาไฟเลขยักษ์ใหญ่เพิ่นก็ให้แม่นเด้ค่ะท่านผู้ชม เลขยักษ์ใหญ่ด้านหลังถ้าเพิ่นสิให้เนาะค่ะเนาะ ไปส่องน่ะก็เห็นเลยค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะ เฮ้ยเพิ่นทำความสะอาดเพิ่นนั่งท่าแล้ว
นั่งถ่ายเย็นสวยๆมาเล่นน้ำปู
ค่ะ เนี่ยนี่ก็เป็นพี่ปุเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดี
งวดที่แล้วได้มาบ่
งวดบ่ครับมาแต่งวดที่เอาน้ำมาให้เพิ่นแต่งวดมาหันบ่ได้
อ๋องวด
มาตั้งแต่ก่อนนั่นล่ะ
บ่หันบ่ได้มา แต่ว่าเพิ่นให้แม่นอยู่เด้ปู่ฤาษีตาไฟนี่
แม่นคนก็มาตลอด
เอ้า คนมาเรื่อยๆตัวนี่
คนมา
นี่ผู้เพิ่นมาขอโชคเอ้าเพิ่นมาจุดขอเลขธูปนี่เนาะค่ะแต่ว่าทางอันทีมงานทางช่องป้าต๋อยบ่ทันได้จุดเนาะค่ะเนาะนี่
แม่น
ก็มีผู้เพิ่นมาจุดขอเลขธูปเนาะค่ะเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะเป็น413เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็สิได้พังธูปเพิ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเอาธูปออกเดี๋ยวสิขอจุดเลย
น้ำมาใส่ให้เพิ่นเองเย็นสวยๆเรียบร้อยแล้วเย็นสวยๆโจมมาถังใหญ่หนึ่ง
ป๊าดเอาน้ำตักใส่เต็มบ่ โอ้ผุนเนาะค่ะท่านผู้ชม
รอบรุ่นสิมาอีก
เอาน้ำมาใส่ให้เต็มเลย
เย็นขึ้นน้ำ
สวัสดีค่ะพี่ปูสวัสดีค่ะป้าต๋อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคน
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องน้ำนำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วบ่ได้มาแม่นบ่
บ่เฮามางวดตอนเฮาเอาน้ำมามันงวดใด
งวดก่อนพุ่นเด้
งวดที่แล้วมากับพี่ปุ๊
เตมาอยู่บ่
แม่นมาอยู่
มันเฮามาต้นเดือนบ่
แม่นมาต้นเดือนเลย
เฮามาตอน
โอ้
อ๋อ
หลังอ๋อเฮามาหลังเลขออก
แม่นเขามาหลังเลขออก
อ๋อ
เพราะว่า
แสดงว่ามาอยู่จำบ่ได้
เพราะว่า
มาอยู่จำบ่ได้
เพราะว่า เราเอาน้ำมาใส่แอ่งให้ปู่อยู่นั่นเด้ โอ้ยโลก
มื้อนี้ลมบรรยากาศอย่างดีเลยแต่ว่ามันก็ หน้าร้อนก็บ่ร้อนเด้เพราะว่าด้านหน้านี่สิเป็นสระน้ำใหญ่แล้วลมมันโกกเข้ามานี่มันมีแต่ความเย็น ความเย็นความนี่เข้ามาเนาะค่ะเนาะ นั่นน้องน้ำไปส่องเบิ่งผู้เพิ่นมาจุดขอเลขธูปนั่นน่ะ
เอามีคนมาจุดขอบ่
เออ เออมีคนมาจุดขอใหม่ๆเลยนั่นเลขธูปปู่นะ
คนก็มาตลอด
แต่ว่ามีคนมาตลอดเด้
ดอกไม้ก็ฮอดได้เหี่ยว
เออ หึ
ตัวใดนี่
แต่ว่า
413บ่
เดี๋ยวสิ เตรียมของกราบไหว้ก่อนเนาะค่ะเนาะก็จั่งสิไปส่องเบิ่งด้านหลังให้เบิ่งน
413นะคะ
ำว่า ปู่ฤาษีตาไฟน่ะงวดนี้เพิ่นสิให้เลขยักษ์ใหญ่บ่เนาะ แต่ว่าด้านหลังคันเพิ่นสิให้นี่ ย่างไปก็คือเห็นเลยแต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้เตรียมของกราบไหว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
เอ้า
เตรียมของกราบไหว้
ไปซ่อนนี่ผู้ใดเอามาใส่
บ่รู้คือกันทางทีมงานหนุ่มอามหรือว่าจั่งใดก็บ่จักเพราะว่าโดนแล้วนะ
เอาบ่
ย้านว่าหนุ่มอามอยู่แต่มาเฮ็ดหลังคาเปลี่
ใช้น้ำเบิดเราไป
ยนสันไทยนี่ก็แม่น
น้ำในอ่าง อุ้ยแมงป่งเลย
หึ
แมงป่งเลย
แมงบ่งอยู่ไส
นั่นดิ
น้ำยังอยู่
น้ำเย็น
ไกลสิตึกกลับมาอีก ฮ้อน
โอ้ยคือเย็นสบายดีแท้
แต่ว่าเย็น
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียม
ค่ะไปเตรียม
ดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้
ดอกไม้ธูปเทียน
ปู่เพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ
บอกกล่าว สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะคะ
ทั้งค่ะทั้งสองช่องเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ลมเป็นตาผูกอูนอนดีแท้
ลม คุณอ่ะ
เสียงลมเนาะค่ะท่านผู้ชม
มื้อนี้ก็พามาหาปู่ฤาษีตาไฟคือเก่า
ค่ะ
อยู่บ้านหนองเหล็กอยู่ริมหนอง
อันนี้เขาเอิ้นบ้านน้องเล็กบ่
บ้านหนองเหล็ก
บ้านหนองเหล็กตำบ
เด่นราช
ลเด่นราชอำเภอ
หนองฮี
หนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ลมคือสิจุดธูปได้
มื้อนี้เนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะงวดวันที่16กันยายน2567นี้ขอให้ปู่มอบโชคให้ลูกให้หลานเพื่อไปฝาก FC ทางบ้านเด้อ3โตตรงๆมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่มาขอกินขี้กินเหนียวลูกในบ้านหวานในสวนปู่นี่ล่ะ แต่ว่ามายามใดปู่ก็ให้ซุเที่ยล่ะว่า บ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มานำกัน3ท่านเนาะค่ะเนาะก็ต่างคนก็ต่างบ่ว่างหนุ่มอามเพิ่นก็บ่ว่างเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เพิ่นก็งานหลาย งานหลายจั่งซี้หลังคาเพิ่นรั่วหลังคาบ้านเพิ่นรั่วเพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่
แม่นค่ะเพิ่นย่างนำเรือนเพิ่นอยู่
เพิ่นยากนำเรือนอยู่
ค่ะบ้านเพิ่นบ่ทันได้แล้ว โอ้ยลมหัวก็ฟูเบิด
<chuckles>
มาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆโตเด็ดๆไปฝาก FC ที่เพิ่นถาอยู่ทางบ้านเนาะค่ะ
แต่ว่าได้อยู่ แต่ว่ามันได้อีกอันหนึง
นี่มีอุปสรรคคือ
ลม
ลม
คันบ่ลมก็
คันบ่ลมก็ยุ่งฮ้อน
เทิงยุ่งเทิงฮ้อน ค่ะ ไปเนาะค่ะ มาบอกกล่าวปู่ไปพร้อมๆกัน
แม่นค่ะ
อยากได้อีหยังก็ขอกับปู่เลยเด้อค่ะสามตัว
อธิษฐานพร้อม
ตรงๆปังๆ หรือว่าอยากได้รางวัลที่หนึ่งก็ขอกับปู่เลยเนาะค่ะเนาะมาหอดมาถึงปู่แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ต่อหน้าปู่อยากได้หยังก็คือขอเอาเนาะค่ะ ให้ FC ทางบ้านขอไปพร้อมๆกันกับทีมงานเนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุน้องนามขอเพิ่น
สาธุเด้อปู่ฤาษีตาไฟ มื้อนี้ทางทีมงานบ่ว่าสิเป็นน้องน้ำ Channel ป้าต๋อย คนมีเซ้นส์แล้วก็พี่ปุ๊เนาะ ก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภ ขอบุญบารมีปู่ ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิมาขอเลขธูปกับเลขเซียมซี ของงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้ ไปฝาก FC ท่านผู้ชมที่เพิ่น รอติดตามอยู่ทางบ้านเนาะค่ะ FC ทุกคน ยังผิด ให้
เอาเพิ่นจุดยาสูบให้ปู่
ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่ทุกผู้ทุกคนทั้งสามโตทั้งสองโตให้เพิ่นนำเลขโตที่สิขออยู่มื้อนี้ให้ไปเสี่ยงโชคทางใด บ่ว่าสิเป็นทางต่างประเทศหรือหยังก็ให้เพิ่นถือเพิ่นได้โชคนำเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ทางทีมงานก็ตั้งใจมาขอ นำมัน น้ำส้มน้ำหวานนมผลไม้ หมาก ยาสีค่ำ
หมากซีค่ำยาซีก่อค่ำหมากค่ำผู้
เทิงหมากเทิงยาเทิงหยังอะล่ะที่ปู่มักเนาะ มื้อนี้จุดยาสูบให้พร้อม ให้ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานแน่เด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเด้อปู่ เอา
อย่าไปจุด
กระปักคุณเด้
แม่ฟังแล้วแหละ
อนุญาตบาดคำเด้อปู่เอ้ย
ให้ป้าต๋อยเขย่าเซียมซีเมืองครับเนาะ FC เพิ่นเอาโชคให้โชค
โอ้ย เจ็บหัวเข่า
มานำกันทุกคนเอาโชคให้แฟนคลับให้ FC ทุกคน
เดี๋ยวนับเบิ่งก่อน
ให้ท่านผู้ชมทุกคน
ฟ้าแห่งลมแห้ง
10 ใหม่
ท่านผู้ชมสิได้ยินเสียงเว้าบ่เนาะหรือสิได้ยินแต่เสียงลม
แต่ว่าเสียงลมแห้งเบาแห้งๆเนี่ย สาธุเด้อปู่ฤาษีตาไฟ ลูกหลานทางช่องทางทีมงานตั้งใจมาหาปู่มาขอโชคขอลาภนำปู่ก็ขอให้ปู่มอบโชคลาภให้เป็นเลขท้ายรางวัลที่1 3โตตรงๆปังๆเลยเด้อปู่เด้อตั้งใจมาหาปู่มาขอโชคขอลาภนำปู่นี่ มาฮอดมาถึงปู่นี่อยู่ต่อหน้าปู่นี่ ปู่สิให้ตัวใดปู่หยิบออกมาเลยเด้อ3โตตรงๆเลยเด้อปู่เด้อสาธุ
ไม้แรกออกมาแล้ว หมายเลข3
หมายเลข3
หมายเลข3นะคะ
ค่ะ
หมายเลข3หมายเลข
เสียงยังล่ะ สาธุหยิบออกมาอีกเด้อปู่เด้อ เลขท้ายรางวัลที่1 3โตตรงๆ
ไม้ที่สอง ไม้ที่สองฮะ ไม้เลข3
เอา
เด็กตอง
หมายเลข3อีกคือเก่าค่ะ3 3
หรือว่า 3 2
3 2
3 2 3 2ตัว
แต่ละ
สาธุ เลขท้ายหยิบออกมาเลยตัวที่3
อันนี้คือง่ายขึ้นเนาะ
หงายออก
หมายเลข9
339
339หรือว่า
329โอ้ย
329
3 2 ตัว
9กับ 6กับตัวเดียวกันนะคะ
9กับ 6ตัวเดียวกัน339 336เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
สำหรับเลขเซียมซี่เนาะค่ะเนาะเลขถ่ายรางวัลที่ 1 3ตัวตรงๆ
เลขเซียมซี ของงวดวันที่16กันยายน2567 นี้นะคะ
เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปเอาเลขธูป เลขธูปใหม่ได้2ตัวแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม กับศาลปู่ฤาษีตาไฟ เดี๋ยวระหว่างรอเลขธูปเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งด้านหลังเนาะค่ะเนาะเพื่อปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นสิให้เลขยักษ์ใหญ่ แต่ที่ผ่านๆมาเลขยักษ์ใหญ่ เพิ่นมักสิให้เข้านำเด้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปส่องเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเลขยักษ์ใหญ่งวดนี้นะปู่เพิ่นสิให้ตัวใด ไปเนาะค่ะ
ไปค่ะ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่าปู่ฤาษีตาไฟนี่ เพิ่นสิให้เป็นเลขยักษ์ใหญ่บ่ถ้าเพิ่นให้ก็คือเห็นล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม คันเพิ่นให้ก็คือเห็นคันบ่ให้ก็คือบ่เห็น แต่ว่าเบิ่งด้านเทิงหลังคาเนาะค่ะเนาะงาไม้น้อยๆหล่นใส่เต็มเลย ดีนะที่บ่มีงาใหญ่หักใส่ ถ้ามีงาใหญ่หักใส่นี่ เป็นเรื่องเลยเนาะค่ะ เฮ้ย โอ๊ย ตกใจบ่อิหยัง ตกใจเบิดว่าอิหยังอันควกๆอยู่ด้านหลัง นี่เนาะค่ะ ได้ยินอิหยังควกๆอยู่ด้านหลัง หือแม่นบ่
เลขอะไร เห็นเป็นจอมปลวก
เลขยักษ์ใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเด้อบัดทีนี้
พี่ปูเคยเข้าไปบ่นี่
บ่
โอ้ยบ่เคยค่ะเคยไปนี่ค่ะย่างเข้าไปแล้ว ย่างเข้าไปหาเห็ดแท้เลยน่ะ
เออนี่แต่ว่าเห็นเป็นเลขเด้นี่
ยักษ์ใหญ่บ่
เลขอีหยังเนาะนี่เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งแม่นอยู่ค่ะแต่ว่าเห็นหนึ่งอยู่เทิงๆ
อันนี้อยู่ทางหลังเพิ่นเนาะค่ะ
อันนี้เป็นคือเลข เป็นเลขเก้าก็บ่แม่น เป็นเลขสอง ถ้าเบิ่งด้านนี้จั่งซี้
จังเลขสาม
ฮะ เออนี่เออน้องน้ำเป็นเลขสามเนาะ13บ่ นี่เป็นหนึ่งนี่เป็นหนึ่งเป็นสาม ตัวนี้เป็นหยังนี่
ซูมมันซูมก่อนค่ะ
นี่
13บ่
แม่น
อันนี้ก็หนึ่งได้นี่ นี่
เออ
31
131
31คือ21ล่ะค่ะ ความเป็นอยากจังซั่น
เนาะ เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ FC เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะเลขยักษ์ใหญ่กับปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะ แต่ว่าป้าต๋อยเห็นเป็น121หรือ131เนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ย ให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเห็นเป็นตัวใด แต่ว่าเลขตัวที่สองนั่นเป็นยักษ์คือเป็นเลขสาม
เลขปวก เลขปวกอยู่นี่ก็
นี่เนาะค่ะสาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ย
109นะคะ
131หรือเป็นห้า
109เลขตรงนั้น
เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะว่าเป็นตัวใด
นี่ยังก็ไปปู
กกขามใหญ่ห้อยเพิ่นมาขอเลข
กกขาม
แม่น
ต้นมะขามนะคะตัวบอกง่ายนะคะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าหม่องนี้ก็เป็นโอ๊ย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  ห้อยมาขอเลข นี่เนาะค่ะหม่องปวกหม่องนี้ก็เป็นคือ นี่เนาะค่ะ เป็น109เนาะค่ะท่านผู้ชม109หรือ107เนาะค่ะ เลขห้อยปวกขึ้นเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเลขยักษ์ใหญ่ เลขยักษ์ใหญ่บ่ว่าสิเป็นเลข
มันไปถาก
แต่ว่าหม่องนี้สงสัยอีหลีล่ะเลขยักษ์ใหญ่นี่เป็นเลข1เลข3บ่13หรือ23 ก็ประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องทางทีมงาน มหาแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งด้าน ข้างๆนำเนาะค่ะเนาะ ด้านข้างๆทางนี้ก็ ด้านข้างทางนี้ ห้อยปวกเพิ่นลบออกเนาะค่ะเนาะนี่ แต่ว่าเห็นแต่ด้านนั้นดัน109เนาะค่ะ นี่เป็น109บ่แน่เด้ค่ะท่านผู้ชม ตามจุดต่างๆตามสถานที่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขยักษ์ใหญ่ปู่เพิ่นก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะเนาะนี่1นี่เนาะค่ะ135โอ้ยบ่แม่น131หรือว่า121เนาะค่ะท่านผู้ชม
เสียงอิหยัง
เสียงนก
เสียงนกหยัง
อ่ะก็สิประมาณนี้เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
โอ้ยถูกแล้วลม
ลมแห้งไปเบิ่งเลขธูป เฮ้ย โอ้ยท่านผู้ชม งาไม้ตกใส่หลังคา โอ้ยมันล่มแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม งาไม้หักใส่หลังคาเลย หรือว่าปู่เพิ่นสิให้บ่
ปูถ่วงครับ
เอา โอ้แปลก นี่ขนาดมายามกลางเว้นเด้นี่
ก็ให้รอบนี้ สิให้รอบใดแล้วมานี่แล้วเล่านี่แล้วเรา
อ๋อ เราก็สิว่าสูอันให้แล้วล่ะไปเบิ่งเลขธูปเราสิว่าจั่งซี้ล่ะ
แม่นเราให้
เนาะ เอออยู่ดีๆงาไม้ก็ตกใส่หลังคา แปลกมากค่ะท่านผู้ชม
มาบอกง่ายเลยค่ะ
เออ
ให้ตัวประตกใส่หัวเรา
โอ้เลขธูปใหม่เบิดไป
ไหมระหว่างมามึง 829งามครับ
อ๋อ ฮะ829
อ่า
เอ้า
829เลขตรงกันกับเลขปู่พญาเต่า
ฮะ
เลขถูก
ปูพญาเต่ากับ ตัวนี้
แม่น ตรงกันเลยค่ะ
อ้าวท่านผู้ชม
นี่นะคะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
829หรือว่า826นะคะท่านผู้ชม ของว่าวันที่16กันยายน 2567นี้นะคะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม 829หรือว่า 826
แจกจางๆเนาะ829นะคะ
เฮ้อ เอาลมแห้งเด้นี่ อ้าว
ว่าแต่ว่าเขาแจกแบบลงทุนเนี่ย
แสดงว่าปู่เพิ่นให้แล้วเนาะค่ะเนาะสาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ย ปู่ฤาษีตาไฟลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ มาขอกินขี้กินเยี่ยวลูกในบ้านหลานในสวนปู่นี่ล่ะ ก็ให้ได้3โตตรงๆปังๆเลยเด้อปู่เอ้ย ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะค่ะเนาะ
ลม
โอ้ยยาสูบเพิ่นก็สูบเบิดเลย โอ้แสดงว่าบ่มีคนมาจุดยาสูบให้เพิ่นโดนแล้วเดะนี่เนาะ เสียงหยังนางน้ำ
ลุง
แสดงว่าปูสูบยาบ่อิ่ม
อุ้ย เสียงคือคนแลนคืออีหยังแหม
เอออยู่ด้านหลังศาลแหม
เสียงคือคนแล่นแก่ง่าไม้
เอ้า เออ
พี่ปูได้ยินอยู่บ่หั่น
เพราะแต่ยายต๋อยว่าอั่น ได้นี่ยาสูบ
ยาสูบแหม นี่เนาะค่ะ 829หรือว่า 826 เนาะค่ะท่านผู้ชม
อุ้ย ป๊าดหัวใจเต้นตึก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 อยู่
แล้วปู่มักยาซองบ่
สาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ย ก็ประมาณนี้เนาะค่ะหึ
ปู่อยากได้ยาซอง
เสียงหยังอยู่เทิงหลังคาอีกแล้ว
กำลังอั่นสิส่องเบิ่งว่าเอามีหยังมาแล่นอยู่ทางนี้
คือจั่งมีคนแล่นอยู่ข้างหลังล่ะ
อืม
นี่เนาะค่ะจุดยาซองให้จั่งใดจั่งสูบเบิดเลย
โอ้ยของ จริงเลยเด้อค่ะนี่
เนี่ย
อีหลีเลยเด้อนี่
ปู่อยากได้ยาซองว่าซั่น
ไหม้เบิดเลยเพิ่นสูบเบิดเลยเนี่ย เลขธูปก็งามเนาะ แสดงว่าเพิ่นให้แล้วล่ะบัดทีนี้
ตื่นเบิด มันเป็นเสียงงาใหม่
แต่ว่าเพิ่นยิ้ม
เป็นเสียงหลากๆ
เพิ่นยิ้มหน้าตาเพิ่นสดใสเนาะยิ้มเพิ่นดีใจเพิ่นได้สูบยา นี่เนาะค่ะก็
ลมค่ะค่ะ ต้องว่าคันมื้อนี้
แต่ว่ามีผู้มาจุด
เสียงลม
มาหาปู่หลายเด่นเบิ่งแต่น้ำในเพิ่นเนาะน้ำในน้ำส้มน้ำแดง น้ำหวาน ปังแท้ปู่เพิ่นให้แล้ว นี่เนาะค่ะ กับปู่ฤาษีตาไฟมาขอโชคขอลาภให้แล้วเนาะค่ะเนาะสาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ยงวดของวันที่16 กันยายน 2567 นี้ นี่เนาะค่ะอ๋อน้องน้ำได้ยินเสียงคือจังคนลากงาใหม่อยู่ด้านหลังแม่นบ่เออมันก็บ่มีไผเด้ล่ะก็มีแต่เฮาแหมแต่ว่าแปลกค่ะท่านผู้ชม งาไม้หักลงใส่หลังคางาบักใหญ่หนึ่งแปลกมากเลยแต่ว่าน้องน้ำก็ได้ยินเสียงคนแก่งาไม้แห้งอยู่ด้านหลังเนาะค่ะเนาะตกใจเบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นน้องน้ำ Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้นำแน่เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็สิกราบลาปู่ก็ให้แล้วเนาะค่ะเพราะว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซีเนาะค่ะเลขธูปก็829เนาะค่ะ829หรือ826ก็ส่วนเลขเซียมซีก็339เนาะค่ะ339หรือ336เนาะค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะกะทางทีมงานกะหาแนวทางเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นตามศาลตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆกะสิพากันไปเนาะค่ะไปหาโชคหาลาภไปขอเพิ่งบารมีปู่ตามศาลต่างๆก็เพื่อสิให้ FC ทางบ้านเพิ่นได้โชคได้ลาภนำกับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีร่ำๆรวยๆถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เอ้ยให้โชคให้ลาภกับลูกกับหลานเพื่อสิไปฝาก FC ทางบ้านก็สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆตลอดปีตลอดไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าสิไปสถานที่แห่งใดเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ